สวัสดีครับเด็กๆ同学们好 เฉิน老师你好 เฉิน老师你好 ใช่แล้วครับ เราเจอหน้ากันเราก็ต้องทักทายกันใช่ไหมครับอ่ะเรามาอยู่ในวิชาภาษาจีนนะครับสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลสองครับผมกับเฉินเหล่าซือใช่ไหมครับ วันนี้เฉินเหล่าซือนะครับ เอาเนื้อหาของสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะครับ มาทำอะไรเอ่ย มาทบทวนนะครับอ่ะแล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไปแล้วบ้างครับเด็กๆจำได้ไหมอืมพระอาทิตย์ พระจันทร์ ก้อนเมฆ ภูเขา เอ๊ะเรียกว่าอะไรเอ่ยธรรมะอะไรเอ่ย ธรรมชาติใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่า เราจะเรียนเรื่องอะไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาฟู่สีก็คือการทบทวนนะครับ ทบทวนที่เราเรียนกันมา ธรรมชาติทุกตัวที่เราเรียนกันมานะครับอ่ะมีคำว่าอะไรบ้าง ตอนนี้มืดตื้อๆเลย แสดงว่าเป็นตอนกลางคืนใช่ไหมครับอ่ะแสดงว่าเป็นตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นครับเด็กๆเอ่อเด็กๆครับ เพราะฉะนั้นตอนกลางคืนเนี่ย มาดูซิว่ามันจะมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ จะมีหยินหยินหยิน ออกเสียงพร้อมกันครับหยินหยินหยินแปลว่าอะไรเอ่ยเด็กๆหยินแปลว่าก้อนเมฆใช่ไหมครับ แปลว่าก้อนเมฆอ่ะแล้วต่อมานะครับเอ่อต่อมาเด็กๆมาดูกันซิว่าฉันเราจะเอาตัวอะไรมาอีกนะ มาดูกันนะครับคำว่าอะไรเอ่ยออกเสียงพร้อมกันเย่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 แปลว่าอะไรครับ โค้งโค้งแปลว่าพระจันทร์ใช่ไหมครับ มีดวงตานะครับ มีดวงตาแล้วก็มีอะไรอีก มีรอยยิ้มใช่ไหมครับ มีรอยยิ้ม มีดวงตานะครับ ส่วนหยินเนี่ยมีก้อนเมฆกี่ก้อน สามก้อนเลยนะครับ อืม และคำต่อมาครับ อะไรเอ่ยเด็กๆ水水水แปลว่าอะไรครับ水แปลว่าน้ำนั่นเองนะครับ มีกี่สายเอ่ยเด็กๆ水มีกี่สายครับหนึ่งสองสามมีสามสายแน่แต่ในรูปมีแค่สายเดียวใช่ไหมครับอืมอ่ะออกเสียงทบทวนพร้อมกันอีกรอบนึงหยินหยินหยินนะครับ แปลว่าก้อนเมฆต่อมาครับเย่เย่ เย่นะครับ แปลว่าดวงจันทร์นะครับ โค้งๆเห็นไหมดวงจันทร์นะ และต่อมาครับแม่น้ำสามสายเลยนะครับ น้ำภาษาจีนคือ水水水นะครับ แปลว่าน้ำอ่ะเราแอบบอกนิดนึงนะครับว่าให้เด็กๆเนี่ยจำตัวจีนและคำแปลไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวข้างหลังตอนท้ายเนี่ย จะมีเกมทายนะครับว่า ตัวจีนตัวนี้คืออะไร ภาพนี้ควรจะคู่กับตัวจีนตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาจำกันนะ อันนี้แอบบอกนะครับเด็กๆอ่ะต่อมาครับ มีกลางคืนแล้วก็ต้องมีอะไรเอ่ย มีกลางวันใช่ไหมครับ ว้าว สว่างแล้วกลางวันนะครับอ่ะกลางวันน่ะจะต้องมีอะไรแน่นอนเลย มียืด ออกเสียงพร้อมกันยืด ยืดยืดแปลว่าอะไรครับ ยืดแปลว่าดวงอาทิตย์นะครับ มีแต่รอยยิ้มใช่ไหมครับอ่ะเวลาเราวาดรูปเราวาดกลมๆเนาะ แต่เวลาเราเขียนตัวยืดเนี่ยเราเขียนเป็นสี่เหลี่ยมนะครับอ่ะออกเสียงพร้อมกันยืด ยืดนะครับ แปลว่าดวงอาทิตย์เนาะอ่ะต่อมาเลยนะครับ มีอะไรเอ่ย ออกเสียงพร้อมกันชาน ชาน ชานแปลว่าอะไรครับ ชานแปลว่าภูเขานั่นเองนะครับชานแปลว่าภูเขานั่นเอง ต่อมานะครับ หัว หัว หัวแปลว่าอะไรครับ หัวแปลว่าไฟนะครับ เห็นไหมข้างล่างเป็นไม้ ส่วนข้างบนเป็นไฟนะครับ หัว ต่อมา ทบทวนอีกรอบหนึ่งชานแปลว่าภูเขานะครับชานแปลว่าภูเขาเนาะ เห็นไหม ตรงกลางจะสูงสุดเลยนะครับ แล้วก็มีภูเขาสองลูกข้างๆ เล็กๆ เตี้ยๆ เนาะ โอเค จำได้หรือยังครับเด็กๆ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าเด็กๆ เนี่ยจะจำได้หรือจำไม่ได้นะครับ ไปไปดูกันเลย อุ๊ย อะไรเอ่ยเด็กๆ มีกลางวันและกลางคืนนะครับ มีกลางวันและกลางคืน เพราะฉะนั้นครับ เด็กๆครับ เห็นตัวจีนแล้วพอแปลได้ไหมว่าอะไรอยู่กลางวันอะไรอยู่กลางคืน จำได้ไหมเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาแปลไปพร้อมๆกับเฉินเราซื้อเลยโอเคไหมครับ เริ่มจากอะไรก่อน เริ่มจากง่ายๆก่อนเลยนะครับ กลางวันมีรอยยิ้ม คืออะไรอะ จำได้ไหมครับ กลางวันมีรอยยิ้ม ถ้าเวลาเราวาดรูปนะครับ เราวาดเป็นกลมๆเนาะ แต่เวลาเราเขียนตัวจีนเราเขียนเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีรอยยิ้มคืออะไรอะ คืออะไรอะเด็กๆ ไหนดูสิ ออกเสียงพร้อมกัน ยืด ยืยืนะครับมาดูซิยืแปลว่าอะไรครับ ดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับยืแปลว่าดวงอาทิตย์นะมีแต่รอยยิ้มโอเคไหมครับ ต่อมากลางคืนปุ๊บนะครับออกเสียงพร้อมกันเย่ เย่ เย่นะครับโค้งโค้งมีทั้งตามีทั้งรอยยิ้มนะครับโค้งโค้งเย่แปลว่าอะไรเอ่ย ดวงจันทร์ นะครับเย่แปลว่าดวงจันทร์นั่นเอง ถูกต้องแล้วครับเก่งมากต่อมาเด็กๆครับ เอ ตัวนี้คืออะไรอ่ะเด็กๆครับตรงกลางสูงที่สุดเลยเห็นไหม มีตรงกลางสูงที่สุดเลยแล้วก็ข้างๆเตี้ยๆสองข้าง คืออะไรครับ ออกเสียงพร้อมกันชาน ชาน ชาน ชานแปลว่า ภูเขาถูกไหมเด็กๆไหนบอกเชลซีสิถูกไหมครับอืมสุดยอดครับต่อมาเลยนะครับอ่ะ เอาคำไหนดีคำนี้แล้วกันเนาะอ่ะ水水喝水喝水นะครับ水แปลว่า นี่นี่นี่มีสามสายนะหนึ่งสองสาม水แปลว่า น้ำนั่นเองนะครับ水แปลว่าน้ำนั่นเอง ต่อมาครับเอาตัวนี้ดีกว่า ออกเสียงพร้อมกัน หัว หัว หัวหัวแปลว่าอะไรครับ ข้างล่างเป็นไม้แล้วก็ข้างบนเป็น อะไรครับ หัวแปลว่า ไฟนั่นเองถูกไหมครับไฟนะครับและคำสุดท้ายเด็กครับ หยิน หยิน หยินแปลว่าอะไรครับมีสามก้อนเลยอะไรสามก้อนนะหยิน ก้อนเมฆนั่นเองนะครับถูกหมดไหมครับเด็กๆถูกหมดเลยสุดยอดครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกสักรอบนึงโอเคไหมครับอ่ะมาหยิน หยินแปลว่าอะไรหยิน ก้อนเมฆนะครับต่อมาเย่ เย่ เย่ คือดวงจันทร์ต่อมาครับ水水水นะครับคือน้ำนั่นเองต่อมาชาน ชานนะครับชานแปลว่าภูเขานะครับต่อมายื ยืนะครับคือดวงอาทิตย์และคำสุดท้ายครับ หัว หัวคือไฟนั่นเองนะครับถูกหมดไหมครับเด็กๆถูกหมดนะตบมือสุดยอดครับ ต่อมาเลยเด็กๆครับเป็นกิจกรรมที่เราลืมไม่ได้เลยคือกิจกรรม อะไรครับจั่วเชานั่นเองกิจกรรมการออกกำลังกายนะครับอ่ะ เตรียมพร้อม
宝宝巴士。
อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะมา
两只。
พร้อมกันนะครับ
宝宝巴士。
ทำเหมือนเสือก่อน
两只老虎。
两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。
อ่าเด็กๆครับ เดี๋ยวเรามาทำไมครับ ทำท่าของอะไรเอ่ย เลี่ยงจื้อเหลาหูนะครับอ่ะพร้อมกันนะทำท่าเสือก่อน นี่กรงเล็บเสือนะครับอ่ะเราซื้อร้องนะครับเด็กๆทำท่านะเลี่ยงจื้อเหลาหูเลี่ยงจื้อเหลาหูวิ่งเร็วครับ跑得快跑得快一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快，一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。นะเราเต้นกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูบทเรียนของวันนี้กันเลยนะ ว่าฉันเราเสือจะเอาอะไรมานะครับอ่ะเด็กๆครับ เราจะมาเรียนเรื่องการพูดชื่อนะครับ เด็กๆสามารถพูดชื่อตัวเองภาษาจีนได้ยังครับ แนะนำตัวเองภาษาจีนได้ยังครับ อ่ะมีคนพูดได้แล้วใช่ไหมมีบางคนพูดได้แล้วแต่บางคนยังพูดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเรียนพร้อมกันเลยนะครับ อ่ะ ไปดูวิดีโออีกแล้วอยากดูวิดีโอไหมครับ อืมไปดูกันเลยนะครับ ตั้งใจดูดีๆนะ
大家好，我是猫头鹰老师，欢迎大家来到森林小学。我们来自我介绍。你叫什么名字？
你好，我叫小老鼠，你叫什么名字？你好，我叫小兔，你叫什么名字？
你好，我叫小虎，你叫什么名字？你好，我叫小牛，你叫什么名字？
你好，我叫小龙。
你好，你叫什么名字？
你好，你叫什么名字？
อ่ะเด็กๆครับ เรา ดูไปแล้วนะครับกับวิดีโอตะกี้ทำไมครับสัตว์ทุกตัวนะครับเขามาประชุมกันใช่ไหมครับแล้ว ทำไมเอ่ยเขาถามคำถามเดิมๆเลยคืออะไร你叫什么名字ออกเสียงพร้อมกัน你叫什么名字แปลว่าอะไรครับ คุณชื่ออะไรนะครับ你叫什么名字แล้วเราจะตอบว่าอะไรดีครับ อ่ะ นี่คืออะไรครับ เหลาสู่ใช่ไหมครับเหลาสู่คือหนูเพราะฉะนั้นเหลาสู่บอกว่า我叫小鼠我叫小鼠คืออะไรครับฉันชื่อหนูน้อยใช่ไหมครับเจ้าหนูตัวน้อยๆนะครับอ่ะเอาอีกรอบหนึ่ง你叫什么名字你叫什么名字我叫小鼠我叫小鼠นะครับแสดงว่าเขาชื่ออะไรครับฉันชื่อหนูน้อยนะครับ ต่อมา เราซื้อถามอีกรอบนึง你叫什么名字你叫什么名字我叫อะไรครับ我叫兔兔ใช่ไหมครับอ่ะ兔子แปลว่ากระต่ายเนาะอ่ะเพราะฉะนั้น我叫小兔我叫小兔ฉันชื่อว่าอะไรครับฉันชื่อกระต่ายน้อยใช่ไหมครับทูแปลว่ากระต่ายนะครับ我叫小兔นะครับอืมต่อมาเลยเด็กๆเราจะถามอีกรอบนึง你叫什么名字你叫什么名字คุณชื่อว่าอะไรนะครับเขาตอบว่าอะไรเอ่ยคนนี้คือเสือเหลาหูนะครับเพราะฉะนั้น我叫小虎我叫小虎นะครับฉันชื่ออะไรเอ่ยฉันชื่อเสือน้อยนะครับฉันชื่อเสือน้อยอืมต่อมาเด็กๆครับถามอีกแล้ว你叫什么名字你叫什么名字คืออะไรครับคุณชื่อว่าอะไรนะครับเอ๊ตัวนี้คืออะไรหนิวใช่ไหมครับหนิวคืออะไรมอหนิวคืออะไรครับวัวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวัวเจียวอะไรเอ่ย我叫小牛我叫小牛นะครับอืมต่อมาครับครบยังสัตว์ครบยังขาดอีกตัวหนึ่งคืออะไรหลงใช่ไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้นเขาถาม你叫什么名字你叫什么名字คุณชื่อว่าอะไรใช่ไหมครับเขาตอบ我叫小龙我叫小龙ฉันชื่อว่าอะไรครับฉันชื่อว่ามังกรน้อยน้อยนะครับอืมเรารู้จักชื่อของสัตว์แต่ละตัวไปแล้วแล้วอืมเราซื้อยังไม่รู้จักชื่อเด็กๆเลยอะครับเด็กๆชื่ออะไรเอ่ยเดี๋ยวเด็กๆต้องแนะนำตัวให้เฉินเราซื้อฟังด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเฉินเราซื้อขอแนะนำตัวเองก่อนได้ไหมครับอ่ะพร้อมกันนะทุกคนถามเฉินเราซื้อพร้อมกัน你叫什么名字你叫什么名字เฉินเราซื้อตอบ我叫陈老师我叫陈老师แสดงว่านี่ชื่ออะไรครับคนนี้ฉันชื่อเฉินเหล่าชื่อนะครับอ่ะไปดูวิดีโออีกรอบนึงนะครับแล้วเด็กๆต้องตอบเฉินเหล่าซือนะว่าตัวเองชื่ออะไรนะครับเตรียมตัวนะ
你叫什么名字？你叫什么名字？
我叫明玉，我叫明玉，我叫明玉。你好，你好，明玉。
你叫什么名字？你叫什么名字？
我叫莎莉，我叫莎莉，我叫莎莉。你好，你好，莎莉。
อ่ะ เด็กๆครับ เราทำไมเอ่ย เรารู้แล้วนะ เขาพูดว่าอะไรเอ่ยนี่อ่ะ你叫什么名字ใช่ไหมครับอ่ะ你叫什么名字คืออะไรครับ คุณชื่อว่าอะไรนะครับ คุณชื่อว่าอะไร เพราะฉะนั้นเด็กๆครับ เราซื้อจะถามสองรอบ แล้วเด็กๆช่วยเราซื้อตอบนะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยชื่อว่าอะไรโอเคไหมครับอ่ะ พร้อมกันนะ你叫什么名字？你叫什么名字？我叫小鼠，我叫小鼠อ่ะอีกรอบหนึ่ง你叫什么名？你叫什么名字？你叫什么名字？我叫小鼠，我叫小鼠นะครับ ฉันชื่อหนูน้อยนั่นเองนะครับ ต่อมาเด็กๆครับ เราซื้อถามต่อนะ你叫什么名字？你叫什么名字？我叫小兔，我叫小兔อ่ะอีกรอบหนึ่ง你叫什么名字？你叫什么名字？我叫小兔，我叫小兔อืมสุดยอดครับ ต่อมาครับ ถามเสือน้อยบ้างเร็ว你叫什么名字？你叫什么名字？我叫小虎，我叫小虎นะครับ แปลว่าฉันชื่อว่าเสือน้อยนั่นเองนะครับต่อมาครับ น้องวัวบ้างเร็วหนึ่งสองสาม你叫什么名字？你叫什么名字？我叫小牛，我叫小牛อืมสุดยอดครับ แปลว่าฉันชื่อน้องวัวนั่นเองนะครับ และตัวสุดท้ายคือหลงที่แปลว่ามังกรนะครับ เสี่ยวหลงนะ ชื่อของเขาคือเสี่ยวหลงนะครับ เตรียมตัวนะ พร้อมกันหนึ่งสองสาม你叫什么名字？你叫什么名字？我叫小龙，我叫小龙นะครับ เพราะฉะนั้นเขาชื่อว่าเสี่ยวหลง ต่อมาเด็กๆครับ ถามชื่อเฉินเราซื้อบ้างเร็ว พร้อมกัน一二三你叫什么名字？你叫什么名字？我叫陈老师。我叫陈老师ฉันชื่อว่าเฉิน老师นะครับอ่ะทีนี้เด็กๆครับ ตาเด็กๆแล้ว เด็กๆต้องพูดชื่อตัวเองนะ我叫ตามด้วยชื่อตัวเองนะครับ พร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะ พร้อมกัน你叫什么名字？你叫什么名字？我叫ชื่ออะไรครับ我叫อ่ะ我叫แชมป์我叫อะไรครับ ข้าวข้าวอะไรเอ่ยอ่ะชื่ออะไรเอ่ย ขวัญข้าว我叫บุ๊กดง我叫อีคิวนะครับอ่ะพูดชื่อตัวเองนะ我叫อะไรอีก我叫สมาร์ทใช่ไหมครับ我叫อ่า我叫อะไรอีกครับ ชื่อตัวเองนะอ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะ你叫什么名字？你叫什么名字？我叫我叫我叫น้องคุณ我叫น้องคุณนะครับอ่ะ我叫อืมชื่ออะไรอีกเราซื้ออ่ะพูดชื่อตัวเองนะ我叫แล้วตามด้วยชื่อตัวเอง我叫เฉิน老师我叫เฉิน老师โอเคไหมครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเราอยู่ในห้องนะครับ จะเป็นเกมอ่าถามชื่อกันนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆครับ อย่าลืมแนะนำตัวเองให้ถูกต้องนะ เวลามาเจอหน้าเฉิน老师จะได้แนะนำตัวเองถูกนะครับ พูดว่า我叫ตืด我叫我叫นะครับ แล้วตามด้วยชื่อโอเคไหมครับอ่ะเดี๋ยวถ้าสำหรับคนที่แนะนำตัวเองเป็นแล้วนะ อย่าลืมอ่ะลองแอบแนะนำตัวมาให้เฉิน老师ดูด้วยนะ โอเคไหมครับสำหรับคาบนี้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับ อย่าลืมไปทบทวนนะ ธรรมชาติ หก ตัวที่เราเรียนมาพร้อมกับการแนะนำชื่อแนะนำตัวเองนะครับอ่ะ我叫我叫陈老师我叫น้องคุณ我叫ขวัญข้าว我叫บุ๊กดงนะครับ我叫อีคิว我叫เปียกนะครับอ่ะเป็นชื่อตัวเองนะครับ我叫และชื่อตัวเองนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็再见ครับ同学们บ๊ายบาย老师อะไรด้วย老师再见ใช่ไหมครับอืมบ๊ายบายครับเด็กๆบ๊ายบาย。